คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพาไปรับชมรถกระบะค่ะมาอัปเดตสต็อกรถกระบะของสาขาหนึ่งกันนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะตัวเตี้ยตัวสูง 4 ประตู หรือว่าเป็นตัวแคปเกียร์ออโต้เกียร์แมนนวลค่ะ มีให้เลือกหลายคันเลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นตั้งแต่ 6,000 ค่ะ ใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดตามได้ในคลิปเต็มค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งรถกระบะมือสองคัดเกรด คลิปนี้ค่ะน้ำหนึ่งจะพามาอัปเดตสต็อกนะคะ รถกระบะกันนะคะ ว่ามีรถรุ่นอะไรกันบ้างนะคะที่สาขาหนึ่งบริษัทเพชรยนต์ค่ะนะคะ ถนนเสรีไทย 68 แยกที่ 1 กรุงเทพ ใครที่กำลังมองหารถกระบะไม่ว่าจะเป็นแคป4ประตูออโต้หรือว่าเป็นเกียร์แมนนวลค่ะนะเดี๋ยวคลิปนี้น้ำหนึ่งจะมาอัปเดตสต็อกนะคะ ให้ดูกันนะคะ มาเริ่มคันแรกกันก่อนเลยดีกว่านะคะ ขอเอาเป็นคันสีดำก่อนเลยดีกว่าค่ะนะคะคันนี้นะคะเป็นรถกระบะนะคะ ตัวนี้เกียร์ออโต้นะกระบะยกสูงค่ะ เป็นตัว Smart Cab ปี 2018 ค่ะ คันนี้นะคะ อยู่ค่าตัวอยู่ที่ 479,000 เกียร์ออโต้นะคะ จะผ่อนเริ่มต้นนะคะ 479 จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 8,000 ค่ะนะคะ จะอยู่ประมาณ 8,300 ลูกค้าขานะคะแล้วก็อีกคันหนึ่งค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวเตี้ยนะคะ เป็นกระบะนะคะ Smart Cab ตัวเตี้ยไมล์ 13,000 ค่ะนะส่วนสีดำไมล์ 48,000 ค่ะลูกค้าคันนี้ไมล์ 13,000 เป็นรถที่เจ้าของเดิมนะคะ ก็คือว่าไม่สามารถที่จะส่งต่อได้นะคุณลูกค้าขาทั้งสีขาวสีดำนะคะ สีขาวตัวนี้จะเป็นกระบะนะคะ จะเป็นตัวเตี้ยนะคะ จะเป็นตัว Smart Cab ค่ะโฉมหน้าตัวนี้จะเป็นโฉมหน้าใหม่กว่านะคะ โฉมหน้าตัวนั้นนะคะ จะเป็นโฉมหน้า ก่อนตัวนี้นะคะ อันนี้จะเป็นโฉมหน้าล่าสุดเลยนะคะ เป็นโฉมหน้าหมูนะคะ ตัวนี้จะเป็นโฉมหน้าหล่อนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ตัวนี้จะเป็นตัว E นะคะ E plus นะคะ ปี 2018 อ่ะ เดี๋ยวพาดูรอบๆคันค่ะนะคะติดคิ้วกันศาสตร์เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ คันนี้ยังไม่ติดจองนะคะ แล้วตรงนี้ก็มีตัวกันกระแทกค่ะคุณลูกค้าขานะมาดูภายในสักนิดนึงได้เป็นเบาะผ้านะคะได้เป็นเบาะผ้า การันตีสภาพเดิมเลยนะคะสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถยกหูโทรหาตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ นี่นะคะ หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งคัน อันนี้ไมล์น้อยค่ะ ไมล์ 13,000 สีขาวค่ะนะคะ สีขาวไมล์ 13,000 โลเท่านั้นเอง คุณลูกค้าขา ตัวนี้เป็นตัวเตี้ยนะคะ เป็นกระบะตัวเตี้ย คือตัวนี้พิเศษด้วยนะ ปกติแล้วนะ ถ้าเดิมจากป้ายแดงมาเลยเนี่ย ถ้าเป็นกระบะนะคะ ที่ไม่ใช่เป็น Prerunner นะ นี่ดูความสูง ลูกค้าหลาย ๆ ท่านถามอยู่นะว่าตัวเตี้ยกับตัวสูงเนี่ยต่างกันยังไงนะคะ ก็จะต่างกันนิดนึงนะคะคุณลูกค้าขาเนี่ยให้ ดูวัดระหว่างกลาง เนี่ยค่ะจะประมาณนี้อันนี้คือด้านหลังนะคะอันนี้คือด้านหลังน้องเขาเอาไปถ่ายคลิปแล้วนะคะอันนี้จะเป็นกระบะตัวเตี้ยนะคะแล้วก็เดิมนะจะไม่มีการชนท้ายนะตัวสูงจะมีนะถ้าแบบเดิมจากป้ายแดงอันนี้นะคะเจ้าของเดิมมีการเปลี่ยนนะคะมีการใส่มาให้อ่ะแล้วป้ายทะเบียนค่ะนะคะเป็นขอนแก่นเดี๋ยวเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนป้ายทะเบียนค่ะคุณลูกค้าค่ะอาจจะไม่ใช่เลขนี้นะแต่ถ้าใครสนใจนะคะอ่ะมาดูภายใน นี่ค่ะ ภายในตัวนี้นะตัวนี้จะเป็นเกียร์แมนนวลนะคะแต่ว่าสีดำเมื่อกี้เป็นเกียร์ออโต้นะเป็นเกียร์ออโต้คันนี้ 400,000 กับอีก 9,000 คันนี้จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7,000 ค่ะคุณลูกค้าผ่อนเริ่มต้น 7,000 จะผ่อนประมาณ 7,000 กลางๆนะคะคุณลูกค้าปี 2021 ไมล์ 13,000 เนี่ยค่ะให้ดูข้างหน้า ไมล์ 13,000 อ่ะไม่จับอีกแล้วไมล์ 13,000 ค่ะคุณลูกค้าค่ะคันนี้สามารถเข้ามาดูได้เข้ามาทดลองขับได้ค่ะนะสีดำเมื่อกี้น้องเอาไปให้ลูกค้าทดลองขับแล้วนะคะนี่ก็คือภายในสีขาวค่ะนะคะสนใจยังไงก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ การันตีสภาพเดิมค่ะได้หน้าจอนะคะได้หน้าจอค่ะ ได้เท่ากับว่าคันนี้น้องๆป้ายแดงเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะนะ 409,000 นะคะค่าตัวน้องอยู่ที่ 409,000 ค่ะอันนี้เป็นโฉมใหม่ปี 2021 ค่ะหรือจะเป็นกระบะยกสูง 4 ประตูค่ะนะคะกระบะยกสูง 4 ประตูอันนี้ก็จะเป็นโฉมหน้าหล่อเช่นเดียวกันค่ะนะตัวนี้จะเป็นตัว E ค่ะ 2.4E นะเป็น Prerunner ส่วนใหญ่แล้วรถกระบะจะเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานนะคะมีแคลรี่บอยให้ด้านหลังด้วยมาดูภายในสักนิดนึงค่ะคุณลูกค้าค่ะนี่ค่ะภายในอันนี้4ประตูนะคะ4ประตูได้เป็นเบาะผ้า ได้เป็นเบาะผ้าค่ะการันตีสภาพเดิมสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมยกหูโทรหาสอบถามได้เลยนะคะก็เครดิตเป็นยังไงนะคะอยากเก็บไว้ในใจนะคะคุณลูกค้าค่ะบอกมาได้เลยนะยกหูโทรหาสอบถามได้คันนี้เป็นปี 2019 นะคะเป็นปี 2019 มาดูภายในสักนิดนึง ฝั่งคนขับหน่อยนะคะ อ่ะ นี่ ได้เป็นเบาะผ้าตัวนี้เป็นตัว E ค่ะนะคะเป็นตัว E เป็นตัว E เลขไมล์น่าจะอยู่ประมาณ 140,000 อันนี้519 ปี 2019 นะคะ 519,000 ค่ะนะคะขับมือเดียวเครื่องยนต์ดีเซลค่ะเป็น4ประตูนะคะเกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้ค่ะ 519,000 คันนี้ก็จะผ่อนนะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 9,000 ปลาย9,000 กลางๆคุณลูกค้าค่ะ นะคะนี่อ่ะ และอีกหนึ่งคันค่ะ4ประตูเหมือนกันตัวนี้จะเป็น 2.4E นะคะและตัวนี้จะเป็น 2.5 นะ 2.5E นิสสันนาวาร่ากับ Toyota นะคะในส่วนของตัว CC นะคะตัวเครื่องนะคะ จะแตกต่างกันนิดนึงนะคะถ้าเป็น Toyota เนี่ยเขาจะมี 2.4 นะคะ 2.8 นะแต่ว่าถ้าเป็นตัวนิสสันที่เรามีนะนิสสันจะเป็น 2.5e ค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นนิสสันนาวาร่า Black Edition 4 ประตูนะคะ4 ประตู ตัวนี้นะคะ 479,000 ราคาค่อนข้างที่จะถูกกว่าตัว Toyota นะคะอันนี้ก็เป็นปีอันนี้จะเป็นปี 2019 แต่ว่าลากจดปี 21 เลยนะคันนี้ปี 2019 ลากจดปี 21 ค่ะได้เป็นเบาะหนัง คุณลูกค้าเกียร์แมนนวลนะคะพวงมาลัยมีฟังก์ชันเหมือนกันไมล์ 54,000 โลค่ะนะคะถือว่าไมล์น้อยเป็นกระบะ4 ประตูค่ะสีแดงนะคะติด คิ้วกันศาสตร์เรียบร้อยเลยถ้าใคร อยากเข้ามาทดลองขับก็เข้ามาดูได้เลยด้านหลังของตัวนาวาร่าจะได้เป็นแอร์หลังค่ะนะคะจะได้เป็นแอร์หลังนี่ เป็นเบาะหนังค่ะถุงลมนิรภัย2ใบนะคะด้านหลังตัวนี้จะไม่ได้แครี่บอยมานะคะตัวนี้แต่ถ้าเป็น Toyota จะมีแครี่บอยให้นะอันนี้จะเป็นรถที่เจ้าของเดิมไม่สามารถส่งต่อได้ส่วนใหญ่นะคะถ้าเป็น Toyota จะเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานเมื่อกี้นาวาร่าด้านหลังมีแอร์นะคะแต่ว่าในส่วนของกระบะ Toyota ตัวนี้ตัว E ด้านหลังไม่ได้มีแอร์นะคะด้านหลังไม่ได้มีแอร์เป็นเบาะผ้าด้วยก็อยู่ที่ลูกค้าชอบรถรุ่นไหนคันไหนอันนี้จะได้เป็นเบาะผ้า 2.4e นะแต่ส่วนนาวาร่าเป็น 2.5e ได้เป็นเบาะหนังมีแอร์หลังค่ะคุณลูกค้าค่ะมาดูด้านหน้าสักนิดหนึ่งราคาต่างกันค่ะนะคะ 519,000 นะคะไมล์ 140,000 กับ 479,000 นะคะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 54,000 โลนะคะสนใจคันไหนก็สามารถเข้ามาดูเข้ามาทดลองขับได้แล้วก็จะมีอีกหนึ่งคันค่ะตัวนี้ติดจองไปแล้วนะคะน้ำหนึ่งขอไม่พูดถึงนะไปดูด้านหลังกันบ้างค่ะคุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นกระบะยกสูง 4 ประตูเกียร์ออโต้ค่ะปี 2019 นะคะคันนี้ 599,000 เป็นตัว G ตัวท็อปสุดค่ะ 2.4G Prerunner ค่ะไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ Daytime Running Light นะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะได้กระจังหน้านะคะโฉมหน้าหล่อคุณลูกค้าค่ะเราล้างทำความสะอาดปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วก่อนปล่อยเราจะล้างทำความสะอาดอีกรอบนึงนะคะได้กระจกมุมมองมาด้วยค่ะคุณลูกค้าขานะคะแล้วก็กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าได้แครี่บอยคันนี้ค่ะ599จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 10,000 กับอีก500นะคะจะแตกต่างกับคันสีบอลเงินนะคะด้านหลังอันนั้นคือ 519 นะคะ 519 อาจจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 9,200 นะคะ ตัวนี้นะคะ ส่วนคันนี้ค่ะนะคะ อันนี้จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,500 นะคะ 479 นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ อันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ 8,500 ส่วนคันนู้นนะคะจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 9,100 9,200 ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นกระบะ 4 ประตูนะคะ ก็จะแตกต่างกันนะ ไมล์ 50,000 นะคะ คุณลูกค้า ถ้าเป็นสีแดงนาวาร่านะ ส่วนคันนี้ค่ะ ไมล์จะอยู่ที่ประมาณ 130,000 แต่เป็นตัว G ตัวท็อปสุด มาดูภายในกันค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ภายในคันนี้ อ่ะ มาดูภายในคันนี้กัน อ่ะ ให้ดูภายใน คันนี้นะคะ ภายในนะคะก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ ภายในได้เป็นเบาะหนังค่ะนะคะ แล้วก็พวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัย power นะคะ มีฟังก์ชันที่พวงมาลัยคุณลูกค้าค่ะ ได้หน้าจอทัชสกรีนค่ะ เบาะหนังกับเบาะผ้าแตกต่างกันยังไงนะคะ ข้อดีข้อเสียก็มีเหมือนกันนะคะ เบาะหนังนี้ก็คืออาจจะทำความสะอาดง่าย แต่ว่าในเรื่องของระบายความร้อนอาจจะช้ากว่าเบาะผ้า เบาะผ้าค่ะอาจจะดูแลรักษาความสะอาดยากกว่าเบาะหนังนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นผ้าเนาะ แต่ว่าถ้าของน้ำหกอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเช็ดถ้าเช็ดรวดเร็วก็ถือว่ามันก็ยังเช็ดได้อยู่ แต่ว่าถ้าเป็น อาจจะ ระบายความร้อนได้ดีกว่า ถ้าเป็นเบาะผ้านะคะ ระบายความร้อนได้ดีกว่านะคะ คันนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ หน้าจอเป็นแบบทัชสกรีนนะคะ หน้าจอเป็นแบบทัชสกรีนคุณลูกค้าคะ มี Carryboy ให้ด้วยนะมาดูด้านหลังค่ะ ก็จะได้เป็น แอร์หลังนะคะ เหมือนนาวาร่าเมื่อกี้เลยนะคะ แต่ส่วนตัว 2.4e นะคะ จะไม่ได้มีแอร์ด้านหลังนะคะ ก็อยู่ที่ลูกค้าเลือกค่ะ ตัวนี้นะคะ 599 นะคะ 599,000 ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 10,500 นะคะ 10,500 จะอยู่ประมาณนี้ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถยกหูโทรหาสอบถามได้เลยนะคะ หรือจะเป็นอีกหนึ่งคันนะคะ ตัวนี้น่าจะติดจองและเป็นสีเทาดำเป็นนิสสันนาวาร่าเหมือนกัน แต่ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว Smart Cab นะ ตัวนี้เป็นตัว Smart Cab ไมล์ 20,000 โลเท่านั้น อ่ะคันนี้นะคะ สีขาวคันนี้ค่ะ 479,000เหมือนกันค่ะ เป็นตัว G ตัวท็อปสุด 2.4 นะ เป็นตัว 2.4G นะคะ ตัวท็อปสุดเหมือนกัน เดี๋ยวพาไปดูภายในสักนิดหนึ่งนะคะ คันนี้นะคะภายในได้เป็นเบาะหนังเหมือนกันค่ะนะคะ เป็นตัว G ไมล์130,000คันนี้ 579 แต่คันนี้จะเป็นปี 2018.19 คันเมื่อกี้ปี 2019 อันนี้ปี 18 นะ แต่ว่าลากจดปี 2019 ได้เป็นตัว G เหมือนกันค่ะ ได้เป็นเบาะหนังนะคะ พวงมาลัยนะคะ มี ฟังก์ชันที่พวงมาลัยเช่นเดียวกันค่ะ เหมือนกันหมดเลยนะคะ ต่างกันที่ปีเท่านั้น แล้วก็คันนี้ไม่มี Carryboy 579,000 คันนี้จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 9,000 กับอีก 100นะจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 9,000 กับอีก 100 นะคะ ก็จะแตกต่างกับเมื่อกี้อันนี้ 9นั้นจะผ่อนอยู่ประมาณ 10,000 ไม่ใช่ 9,000 อีก 100 อันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ 10,100 ส่วนคันนู้นค่ะจะอยู่ที่ประมาณ 10,500 ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ กับกระบะ 4 ประตูนะคะ หรือจะเป็นสีแดงคันนี้ค่ะนะคะตัวนี้เป็นปี 2016 นะ เป็นปี 2016 ค่ะ จะเป็นโฉมนี้นะคะ แล้วถึงจะเปลี่ยนเป็นโฉมนี้นะคะ แล้วก็ถึงจะเปลี่ยนเป็นคันสีขาวตัวเตี้ยข้างหน้านะ คันนี้สีแดงค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ปี 2016 479,000 อ่ะเหมือนกันเลยนะคะ นะ อันนี้ 579 นะคะ อันนี้ 479 ต่างกัน 100,000 ค่ะ ปี 2016 คันนี้เป็น 4 ประตู เป็นเกียร์แมนนวลค่ะนะคะ 4 ประตูเกียร์แมนนวลอ่ะ มาดูภายในสักนิดนึงค่ะนะคันนี้นะคะ ได้อันนี้เขาหุ้มหนังมาให้นะคะ เป็นหุ้มหนังมาให้นะ เจ้าของเดิมใจดีค่ะ คุณลูกค้าขาปี 2016 ตัวนี้เป็นตัว E เดิมแล้วตัว E จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ แต่ว่าตัวนี้นะคะเจ้าของเดิมมีการหุ้มหนังให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หุ้มมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ พวงมาลัยก็เป็นฟังก์ชันค่ะนะคะ สีแดงค่ะนะคะ นี่เลยให้ดูด้านหลังอ่ะตัว E นะคะก็จะไม่ได้มีแอร์ด้านหลังนะคะคุณลูกค้าคะนะการันตีสภาพเดิมทุกคันนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำคันนี้ไมล์ก็น่าจะอยู่ประมาณ 90,000 นะคะ เมื่อกี้เหลือบๆมองนะคะไมล์98,000ค่ะคุณลูกค้าค่ะปี 2016 ถือว่าไมล์น้อยนะ ปี 16 นะคะปี 16 ไมล์90,000 ไมล์ไม่ถึงแสนเลยนะคะ สนใจคันไหนก็สามารถยกหูโทรหาสอบถามน้ำหนึ่งได้เลย 0961984963 ค่ะ หรือว่า 0954864565 มีให้เลือกหลากหลายคันนะ อันนี้ก็คืออยู่แค่โซนเดียวนะ และมีรถเข้ามาใหม่เมื่อกี้น้ำหนึ่งถ่ายไม่ทัน เป็นกระบะตัวเตี้ยตัว J 339 เองค่ะคุณลูกค้าค่ะ 339 จะผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 ต้นๆเองนะคะ 6,000 ต้นๆ สนใจยังไงก็สามารถยกหูโทรหาสอบถามเข้ามาหาได้เลย เครดิตอย่ากังวลนะคะ ถ้าเป็นอาชีพพนักงานบริษัทนะคะ รับรายได้ 20,000 ขึ้นไปเนี่ยก็คือจะผ่อนไม่เกิน 11,000นะจะผ่อนไม่เกิน 11,000แต่ว่ารถเราเนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 7,000 8,000 ก็รับรายได้ 18,000 ขึ้นไปค่ะ ถ้าเอาให้จบนะ 18,000 ขึ้นไปค่ะ คุณลูกค้าค่ะนะคะ เราซื้อรถกระบะได้เลย ยิ่งลูกค้ามีเครดิตนะคะเครดิตคือมีผ่อนบัตรเครดิต ถ้าผ่อนบัตรเครดิตอยู่แล้วบัตรประชาชนใบเดียว สามารถซื้อคนเดียวจบ ยื่นแค่บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นเองค่ะ คุณลูกค้าขาในเรื่องของเครดิตอย่าเก็บไว้ในใจยกหูโทรหาสอบถามน้ำหนึ่งได้เลยนะคะ สอบถามน้ำหนึ่งได้เลยอ่ะนี่นะคะ สนใจยังไงนะคะ ทักเข้ามาหาน้ำหนึ่งได้นะคะ คุณลูกค้าขานะคะ ติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ให้กับช่องรถกระบะน้ำหนึ่งด้วยเดี๋ยวน้ำหนึ่งจะมาอัปเดตสต็อกให้คุณลูกค้าได้รับชมเรื่อยๆเลยนะคะเอาละค่ะในคลิปนี้น้ำหนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อนสนใจคันไหนนะคะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านแล้วก็มีบริการส่งรถสไลด์ด้วย คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ